อาการที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือประมาณตีสามนี่จะปวดปลายนิ้วยันฝ่ากลางฝ่ามือจะปวดทรมานมาก
อื มเลย
นอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานวด ตัวช่วยก็คือพวกยานวดยาทานอะยาหม่องที่แบบว่าอยากจะลุกขึ้นมานวดปวดจนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานวดบางทีน้ำตาไหลเลยนั่งนวดอยู่คนเดียว
อื ม
ลูกชายนี่แหละแนะนำให้กิน ให้กินแล้วก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้นก็เลยเออ มันก็ดีนะ มันเบาตัว มันไม่ชาตอนคืน คือ เออ แสดงว่ามันถูก
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และตรงที่ชิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ตลาดจิรโรจน์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเคสของลูกค้านะคะ ที่มีอาการปลายประสาทอักเสบนะคะ มือเท้าชา ลูกค้าได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง และทานตัวไหนของบริษัท Balance Brand ที่ทำให้เขาอาการดีขึ้น เดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์เขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนะคะ ให้กับทางบ้านหน่อยค่ะ
แม่ชื่อนกแก้วจันทปัญญาจ้ะ
ค่ะ
อายุ ห้าสิบเจ็ดปีค่ะ อาการที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือ
ค่ะ
ประมาณตีสามนี่จะปวดปลายนิ้วตั้งแต่ข้างขวาข้างซ้ายจะปวดประมาณ
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายนิ้วยันฝ่ากลางฝ่ามือจะปวดทรมานมาก
อืม ค่ะ ก็นอนนอนไม่ได้เลย
จน นอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานวด
ค่ะ คุณพ่อคะ และทราบมาว่าคุณพ่อก็มีอาการเช่นเดียวกันกับคุณแม่ด้วย
ครับ
นะคะ จะปวดตอนตีสามอะไรอย่างนี้เหมือนคุณแม่ไหม
อืมชอบ ชอบเป็นตอนดึกครับ มัน มันก็คือตื่นขึ้นมามันจะปวดนิ้วตามปลายนิ้วน่ะครับ ชอบเป็นตอนกลางคืน แต่กลางวันไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยเป็นนะ
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่นี่
ทอด ๆมัน
เคยได้ไปหาคุณหมอหรือยังคะ
ๆ อ่า ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับ เพราะว่ามันก็ เราก็ขายของอะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ไป
ค่ะ อาการของคุณพ่อกับคุณแม่นี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ้อ มันเป็นปีแล้วมั้ง เป็นปีแล้ว
คุณแม่นี่เป็นพร้อมๆกันหรือเปล่าคะ
เป็นก่อน
เป็นก่อน อ่าฮะ
เป็นหลายปีแล้ว
ค่ะ มีเหตุการณ์อะไรที่ที่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้ว ฉัน ฉันจะต้องหาอะไรตัวช่วยแล้ว
ก็มีค่ะ เป็นมากๆอยากจะตัวช่วยก็คือพวกยานวดยาทานอะยาหม่องที่แบบว่าอยากจะลุกขึ้นมานวด
ค่ะ อืม
นวด นวดนวด
เพราะมันปวดมาก
ปวด ปวดจนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นอนไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานวด บางทีน้ำตาไหลเลยนั่งนวดอืยู่คนเดียว
อ ม คุณพ่อเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ครับผม ก็ส่วนมากก็มา มาบีบมานวด เงี้ย
ค่ะ
เปลี่ยนกันนวดให้กัน
ก็เลยเอ่อบางที
อ๋อเปลี่ยนกันนวดให้กัน
บางทีก็ผูกให้มา เรามานวดให้ มาบีบให้หน่อย เออ ก็
แล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทราบได้ไงคะว่ามันมีตัว Balance P นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของอาการมือเท้าชาอยู่
ก็ลูกชายนี่แหละแนะนำให้กิน ให้กินแล้วก็ดีขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นก็เลยเออ มันก็ดีนะ มันเบาตัว มันไม่ชาตอนคืน คือ เออ แสดงว่ามันถูก
แล้วกับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ทานเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ ถึงสังเกตว่าอาการของเราเนี่ยมันดีขึ้น
ก็กินไปแล้วมัน มันก็รู้สึกดีนะ แบบประมาณวันสองวันนี่ก็รู้
ค่ะ
เออ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว จาก จากที่เราไปนวด แล้วก็มันลืมไปว่า เอ๊ะ เราได้กินอะไรไป ก็เลย อ้าว ทำไมวันนี้มัน มัน มันไม่
ไม่ไม่ปวด
อ่า มันไม่ปวด
เออมันไม่ชาไม่
ค่ะ
เออ มันไม่ไม่ชาไม่ปวด
ปวด
เอ๊ะ ทำไม
ค่ะ
เรากินอะไร เออ กินไอ้ ไอ้ ไอ้นี่หรือเปล่า ก็มาดูว่า
นอนได้
มันใช่หรือเปล่า อะไร
อืม
นอนได้
ประมาณนี้ ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยให้ลูกว่าซื้อมาให้พ่อกินหน่อยนะ อะไรประมาณนี้
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชม โรคมือเท้าชาปลายประสาทอักเสบนะคะ ถ้าเราไม่รักษานะคะ อย่างเร่งด่วนนะคะ หรือว่าปล่อยไว้นานๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการนะคะ ของโรครองช้ำนะคะ หรือว่าแผลเบาหวานค่ะ ซึ่งตัว Balance P ตัวนี้นะคะ เรามีสารสกัดนะคะ จากสมุนไพร เก้า ชนิดค่ะ ที่จะช่วยไปละลายไขมันนะคะ ที่อยู่ตามเส้นเลือดของเรานะคะ เพื่อให้เลือดของเรานะคะ ได้ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นปลายประสาทอักเสบนะคะ หรือว่ามือเท้าชาแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทาน คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ให้คะแนนตัว Balance P กี่คะแนนดีคะ
ก็คิดว่าจะประมาณ เก้าสิบ นะ
เก้าสิบเต็มหนึ่งร้อยเลย
ว่าดู ครับผม
โอเค คุณแม่ล่ะคะ ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
กัน
เก้าสิบ เต็มหนึ่งร้อยเลยนะคะ มีอะไรอยากจะฝากถึงเอ่อผู้ชมทางบ้านนะคะ หรือว่าคนที่มีอาการเหมือนกับเราแล้วเขาดูอยู่คะคุณพ่อคุณแม่คะ เพื่อเป็น
ก็อยากจะให้ลอง ลอง ลองกินดูนะครับผม เพราะว่าผมอาการแบบนี้ผม ผมกินไปแล้วมัน มัน มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ
มันดีขึ้น แล้วก็อยากจะให้
ค่ะ
อยากจะให้ลอง ลองทานดูครับผมเพราะว่าผมก็กินเป็นประจำครับ
ค่ะ อืม นะคะคุณแม่ล่ะคะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากกับคนที่มีอาการคล้ายๆเราว่านอนไม่ได้ปวดตามมือตามขาแล้วก็ปวดเข่าด้วย
ก็ลองอันนี้ไปทานดูค่ะ ก็มันดีขึ้น
ค่ะ
ดีกว่าไอ้ยาแก้ปวดตามท้องตลาด
ค่ะ
อาจจะแพงไปหน่อยแต่ว่า เออ มันก็ ก็ดีนะ เราทานแล้วมันก็ดีขึ้น มัน มันไม่ปวดไม่ทรมานเหมือนเมื่อก่อน ปวดเข่าก็หาย
โอเคค่ะสำหรับใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนกับเจอทางออกนะคะ เพราะว่าอาการของโรคนี้นะคะ อย่าปล่อยไว้นานๆค่ะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ไว้ใจให้บริษัท Balance Brand นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ Balance P ดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และวันนี้ชิวก็มีเอ่อสินค้านะคะ มามอบให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไว้ดูแลสุขภาพต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ฝากข้อคิดไว้นะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ วันนี้ชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ